โอเคครับผมขอสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม rov นะครับผมวันนี้ผมนะครับก็จะมาแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับ
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
ก็เป็นโค้ด skin อุลตร้าแมนนะครับแล้วก็อีกหลายอย่างเลยนะครับที่ผมจะแจกในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับใครที่อยากได้นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ได้โค้ดนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมีกิจกรรมครบรอบสี่ปีนะครับแล้วก็กิจกรรมวันฮาโลวีนบวกลอยกระทงด้วยก็มีทั้ง skin ใหม่แล้วก็ฮีโร่แจกฟรีที่เข้ามานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำกิจกรรมไหนก็ต้องไปดูกันก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมมาแจกบัตร Garena นะครับใครที่ดูไม่จบอาจจะพลาดคลิปได้นะครับโอเคอาจจะพลาดบัตรรับบัตร Garena ได้นะครับโอเคก่อนอื่นนะครับเราขอไป ทดสอบดูก่อนว่ามีอะไรให้รับบ้างนะครับเพราะว่าเออผม กดรับไปแล้วบางส่วนนะครับอันนี้ก็เป็น ss ยี่สิบสาม โอ้เสียงเสียง ดังยังวะ ใจหมดไอ้สัตว์ โอ้โหเสียงดังมากครับเมื่อกี้แทบดุ้ง โอเคมีอะไรให้รับอีก โอ้โหเยอะอยู่นะครับก็ซีซั่นนี้ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูกิจกรรมเออ มีอันนี้เป็น skin มอทอสเนาะ เอออันนี้ก็เป็น skin พวกฮีโร่นะครับเอ้ยพวก skin ดิ skin เน่าๆอันนี้ก็เป็นฮีโร่นะครับ แล้วก็อันนี้มีเป็นดีเลกนะครับดีเลกเอ่อด่างมูนไลท์นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมนะก็ตาม step นะครับก็เวลหกสิบก็จะเลือก skin rare ได้ skin หนึ่งนะโอเค ก็อันนี้เราไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องนี้นะครับก็ก่อนอื่นนะใครที่ยังไม่กดรับฮีโร่ใหม่นะครับเข้ามาที่ครบรอบสี่ปีก่อนนะครับ login รับฮีโร่ตรงนี้นะครับสามสิบเอ็ดถึงวันที่หนึ่งนะครับอันนี้คือผมรับไปแล้วนะ ผมก็ที่จริงผมคิดว่าผมจะไม่ได้แล้วเพราะว่าผมลืมว่าเมื่อวานเป็นวันที่สามสิบเอ็ดครับผมก็เลยแบบ เออผมก็เลยไม่ได้กดรับนะครับที่จริงมันรับได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอันนี้ก็ เป็นชิ้นส่วนฟรีนะครับทุกวันมีเช็คชื่อแล้วก็ชิ้นส่วนฟรีมันจะมีตรงนี้นะครับกดตรงนี้ปุ๊บมันจะเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็โค้ดที่ถูกแชร์นะครับก็เราสามารถ เออกดเป็นโค้ดได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากได้นะครับก็ เออไปแชร์โค้ดให้เพื่อนก็ตามนี้นะสำหรับใครที่อยากขายหรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรก็ด้านล่างนะครับ อันนี้กดออกตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ใส่โค้ดเป็นโค้ดที่แบบมีคนให้เรามาแล้วก็กดตรงนี้นะครับโอเค ขอกดออกก่อนนะครับแล้วก็ซื้อนะครับซื้อก็ น่าจะแพงอยู่นะดูชิ้นละเก้าสิบเก้าหมดเลยครับแล้วก็ต้องการดู ต้องการอันนี้กี่ชิ้นต้องการห้าชิ้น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 โอ้โห เยอะมากเลยครับอันนี้ก็ห้าร้อย ห้าร้อยก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะถ้าอยากได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าแลกกันดีกว่านะสำหรับใครที่ได้แล้วสร้างรหัสไก่มาไปเนี่ยแล้วก็แลกโค้ดกันเอานะครับอันนี้ก็น่าจะคุ้มกว่านะไม่จำเป็นต้องไปเติมนะครับ ดูฮีโร่แปลงร่างได้ skin อัปเดตกิจกรรมมันก่อนนะครับ อันนี้ก็ skin limited เซเว่นนะครับเป็น skin ของฟลอเรนติโนนะครับ โอเคเล่นจบรับอันนี้ สูงสุดสี่เกมต่อวันนะอันนี้ก็ผมไม่มีเวลาเล่นนะครับผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ รับของของเขาเท่าไหร่นะครับ เออฮีโร่ใหม่อย่าลืมไปกดกดรับแล้วก็อย่าลืมไปเปิดนะครับ โอ้ ดูผมได้ผู้ชนะครับ ดูอันนี้คือของกิตงายนะ อันนี้คือจบละ คือสรุปกิตงายชนะครับ ถึงกิตงายชนะก็ แลกไปเลยไป โอเค ได้ skin โคตรเยอะครับบอกเลย คลิปนี้ โอ้โห รับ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 เละรับเละรับเยอะรับเยอะ โอ้โห ดูดูการรับครับ ก็ มันมีเออ skin ถาวรด้วยนะจะ เอ้ย ลืมว่า Battle Pass เออซีซั่นนี้มีมีเออเอฟเฟกต์ถาวรด้วยครับ ดูสิ่งที่ผมได้คือผมได้เยอะมากครับ เก็บให้ครบห้านะครับ อันนี้ก็สามารถแชร์ได้นะดู โอเค แต่ว่าเรายัง เออ skin ผู้ชนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่าผู้ชนะนี้เลือก skin อะไรได้บ้าง มีมาจ้า โอ้โห skin อะไรก็สวย แต่ว่าผมขอเลือกเป็น skin แพนด้าแล้วกัน <laughs> ผู้ผมอยากได้นาน แล้ว
A true warrior defends the weak.
ดู skin แพนด้าดู สวยครับสวยสวยสวย skin อะไรวะเนี่ย skin อะไรวะ skin พ่อครัว กดอะไรก็ไม่ได้ โอ้โหดู แล้วก็เออฮีโร่สี่ปี ส่วนอันนี้สุ่มรับเป็น skin ครับ ห้าสิบชิ้นส่วน rune นะ อันนี้บัตรเปลี่ยนชื่อผมมีสี่ใบละ เดี๋ยวขอไปเปิดดูฮีโร่ใหม่ก่อนครับ ฮีโร่สี่ปีดูก่อนเด้อ เลือกฮีโร่ใหม่ก็ได้ หรือว่าตาอัญเชิญฮีโร่ assassin ก็ได้ assassin นี่มีตัวอะไรบ้างวะ มีแบทแมน เอ้ย ก็สามารถกดดูตรงนี้ได้ครับ มีคิกแน็ก มีแรด มีนาคอส อันนี้คือผมมีหมดละ ใครจะเอาฮีโร่ใหม่ก็ได้นะ carry ดูก่อนครับ มีเอลสุ มีโมเลน มีวิป โอ้โห มีแต่ตัวที่ผมมีแล้วอะ ส่วน fighter นี่ก็คือแบบ มีวันเดอร์วูแมน ก็ใครใคร เอ้ย ส่วนมาก ใครอยากใช้อันนี้ก็มีได้นะ มีวูคอง มีแอตทิก มีลูก มีโอเมน มีสกัด มีเยอะเลยครับ แม็กเลียวมะอาดูอิน อะไรเนี่ย แทงก็มี support mage ดูดู mage ก่อน เดอะแฟลต เออ ฮีโร่ใหม่หรือว่า เดอะแฟลตดีว่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน คิดก่อน แต่ไม่มีพวก skin ฮีโร่ใหม่ๆนะครับ มีแต่ฮีโร่ค่อนข้างเก่าอยู่นะ เออก็ไม่เป็นไรผมก็ฮีโร่ใหม่แหละ จะได้ตามเทรนครับ ก็กดไปเลย ไม่ลีลาเลยละกัน ดูก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวขอไปดู skin เออแพนด้าที่ผมได้ก่อนนะครับ คือแพนด้าเนี่ยผมชอบเล่นอยู่นะ
Real heroes eat three.
คือมันโหดโหดครับ
A true warrior defends. Real heroes. Ready
ไหน นอ
and win. A true. I uphold the Pandharma.
อ๋อมันเป็น skin limited นะ โอเค เป็น skin พ่อครัวนะครับดู เป็น ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า skin พ่อครัวหรือเปล่า
Real heroes eat three square meals a day.
แต่ว่ามัน ก็น่ารักดีนะ ก็ดีกว่าแพนด้าธรรมดานะครับ
Real heroes eat three square.
โอ เค แล้วก็ฮีโร่ของเรานะครับ ไปดูฮีโร่ของเรานะ ฮีโร่ของเรานี้จะอยู่ใน เอ้าไม่ใช่ mage เหรอ เอ้าก็เป็น mage ไม่ใช่ อ๋อ mage นี่ไง <coughs> เราเลื่อนไม่เห็นขอโทษ อันนี้ก็ยังเป็น skin heroic อยู่นะครับ เออ ดู passive นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ไม่ได้รีวิวนะ ไม่รู้จะทำคลิปรีวิวอยู่เปล่าครับ ก็ มันไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะมาทำคลิปวันนี้นะ ประเด็นที่ผมจะมาทำคลิปวันนี้คือผมจะแจกโค้ดนะครับ เออ โค้ด สำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะผมจะบอกกติกานะครับผมจะใบ้ตัวแรกนะครับตัวแรกคือผมจะไม่บอกนะแล้วให้ คนเราอะไป ดูกันเอานะครับว่าโค้ดที่ผมได้มาคือโค้ดอะไรนะครับก็ใครที่ได้แล้วก็ใส่เดี๋ยวผมจะทิ้งไอตัวใบหนึ่งตัวไว้ล่างคลิปนะครับ นะเดี๋ยวผมจะซ่อนไว้ก็ไปหาเอาเองแล้วกัน โอเคสำหรับใครที่ได้โค้ดจากโค้ดนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคือผมต้องการไลค์ต้องการติดตามมากเพราะว่าผมอ่ะก็อยากแบบมีคนติดตามเยอะๆแล้วก็ได้ stream แล้วก็จะมีเงินมาแจกเราอีกนะครับสำหรับบัตร Garena ที่ผมทิ้งไว้จะเป็นบัตรกี่บาทก็ไปสุ่มกันเอาเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ไปลุยกับการเออซื้อ skin กันเลยเอ้ยซื้อบัตร Garena กันเลยครับไปเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าบัตรซื้อบัตร Garena กันเลยครับแล้วเราก็จะกดซื้อสั่งซื้อกันไปเลยครับ พอเราสั่งซื้อเสร็จนะครับผมก็จะ เออมันก็จะเข้าไปในไหนมันจะเข้ามาในนี้นะครับแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่ารหัสบัตร Garena นี้เป็นรหัสอะไรครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เออให้บัตร Garena เรียบร้อยแล้วส่วนตัวแรกนะครับของบัตรนะจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งให้ข้างล่างนะครับเพราะว่าถ้าไปสุ่มเอาเนี่ยมันต้องสุ่มตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับแต่ว่าถ้าเอาจากผมข้างล่างเนี่ยผมทิ้งไว้ให้แล้ว ได้แน่นอนนะครับเป็นตัวเลขตัวเลขเดียวนะใครที่อยากได้ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ไปลุ้นกันเลยนะว่าใครจะได้สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอยากให้ผมมาแจกแบบนี้ตลอดนะกดกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม